ตอนที่ 3018 ขุนพลอันดับหนึ่ง ขุนพลอันดับหนึ่งของซีเคร็ต เพอร์เพิลไฟ ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามาก่อน ชาโดว์ก็อดพูดขึ้นมาเมื่อเห็นเพอร์เพิลไฟ แต่น่าเสียดายที่ ตอนนี้เจ้าเหลือเพียงแค่จิตวิญญาณเท่านั้น เพอร์เพิลไฟเมินเฉยต่อสิ่งที่ชาโดว์ก็อดพูด เขามองไปที่หานยี่เฟย หานยี่เฟยมองด้วยความดูถูกและพูดอย่างเย็นชา เรื่องของข้าไม่ใช่ธุระอะไรของเจ้า เพอร์เพิลไฟตอบกลับอย่างอ่อนโยน ข้าไม่ได้จะเข้าไปยุ่งเรื่องของเจ้า ข้าแค่จะไม่ปล่อยให้ใครทำลายเจ้าเท่านั้น เจ้าคิดว่าข้าเทียบชั้นกับเขาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ หานยี่เฟยดูไม่พอใจ เพอร์เพิลไฟส่ายหัว ไม่ใช่ มันไม่สำคัญว่าเจ้าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน ถึงเจ้าจะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่ ไม่ว่าใครก็ตามคิดจะทำร้ายเจ้า มันก็ต้องผ่านข้าให้ได้สักก่อน ในตอนที่หานเซินได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกขนลุก เขาคิดในใจ ดูเหมือนว่าสองคนนี้จะมีความสัมพันธ์บางอย่าง แต่หานยี่เฟยบอกว่าเพอร์เพิลไฟนั้นตายไปแล้ว และมีเพียงแค่จิตวิญญาณของเขาที่ยังคงอยู่ เพอร์เพิลไฟที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ร่างจริงๆอย่างนั้นเหรอ พอสักที พวกเจ้าคิดว่าข้าไม่มีตัวตนหรือยังไง ชาโดว์ก็อดทนฟังไม่ได้อีกต่อไป เสียงที่เกรี้ยวโกรธของเขาดังก้องเหมือนดังฟ้าร้อง แสงสีแดงจากดวงตาของเขาส่องสว่างขึ้น และย้อมโลกอันมืดมิดด้วยสีแดง ภายใต้เงาของรถม้าทองแดง เงาของหานเซินและคนอื่นๆถูกครอบคลุมเอาไว้ ชาโดว์ก็อดไม่สามารถควบคุมพวกเขาขณะที่พวกเขาอยู่ใต้เงาของรถม้าได้ หลังจากนั้นหานเซินก็ตกใจเมื่อค้นพบว่าเพอร์เพิลไฟไม่มีเงา เขาเป็นเหมือนกับผีหรือวิญญาณ ขณะที่แสงสีแดงจากดวงตาของชาโดว์ก็อดสว่างขึ้น ร่างกายของเขาที่อยู่ในความมืดมิดก็เริ่มจะเผยออกมาให้เห็น ตอนนี้หานเซินและคนอื่นๆเห็นชาโดว์ก็อดได้อย่างชัดเจน ชาโดว์ก็อดนั้นดูเหมือนกับมังกรดำที่ชั่วร้าย ร่างกายทั้งร่างกายปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำเหมือนกับหมึก เขามีปีกผีเสื้อสีดำคู่หนึ่ง หัวของเขาดูเหมือนกับมังกร แต่เขามีเขาแค่ข้างเดียว ร่างกายทั้งร่างกายของเขาปลดปล่อยไฟสีดำประหลาดออกมา มันดูเหมือนกับว่าความมืดมิดนั้นออกมาจากร่างกายของเขา หานเซินเห็นปีกของชาโดว์ก็อดกระพือ และทันใดนั้นความมืดมิดรอบๆตัวของพวกเขาก็เริ่มรวมตัวกันกลายเป็นอสูรสีดำที่ล้อมพวกเขาจากทุกทิศทาง มันมีทั้งมังกร ฟีนิกซ์ กิเลน และฟิชเบิร์ด สิ่งมีชีวิตต่างๆ จากในตำนานปรากฏตัวจากในความมืดมิด พวกมันทุกตัวมีออร่าที่น่ากลัว ร่างกายของมันดำเหมือนกับหมึก พวกมันดูเหมือนกับเงามืด แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ดูเหมือนจะมีรูปธรรม มันเป็นอะไรที่ประหลาดมากๆ พวกมันทั้งดูเหมือนจริง และดูไม่เหมือนจริงในเวลาเดียวกัน เงาสีดำที่กลายเป็นซีโนเจเนอิกนั้นคงจะต่อสู้ไม่ได้หรอกใช่ไหม หานเซินรู้สึกแปลกใจ ถ้าพวกมันมีพลังในการต่อสู้ ถึงพวกเขาจะเพิ่มจำนวนขึ้นเป็น2เท่า มันก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะต้านทานสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเหล่านั้น สีหน้าของหานยี่เฟยไม่เปลี่ยนแปลง เธอพูดอย่างสบายใจ เงาพวกนั้นเกิดขึ้นมาจากพลังของชาโดว์พวกมันไม่ใช่ซีโนเจเนอิกจริงๆ แต่หลังจากนั้นเธอก็พูดต่อไปว่า แต่เงาพวกนี้มีพลังประมาณ 80% ของซีโนเจเนอิกเดิม เมื่อได้ยินแบบนั้นหานเซินก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก ในตอนนี้รอบตัวของพวกเขาเต็มไปด้วยเงาของซีโนเจเนอิกที่น่ากลัว มันมีแม้กระทั่งเงาของฟีนิกซ์ พวกมันทั้งหมดล้วนแต่เป็นซีโนเจเนอิกขั้น True God ไม่ต้องพูดถึงพลัง 80% แค่เงาพวกนี้มีพลังครึ่งหนึ่ง มันก็มีจำนวนมากกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้แล้ว เงาในความมืดฟื้นคืนดวงวิญญาณ ลงทัณฑ์โลกนี้ อาณาจักรเงา ความมืดจุติ ด้วยเสียงร้องคำรามของชาโดว์ก็อดซีโนเจเนอิกเงานับไม่ถ้วนก็ร้องคำรามตอบ พวกมันตรงเข้าไปที่ดาวโครจากทุกทิศทุกทาง เงาของซีโนเจเนอิกแต่ละตัวนั้นแข็งแกร่ง พวกมันแต่ละตัวสามารถทำลายดวงดาวทั้งดวงได้อย่างสบายๆ ตอนนี้พวกมันเป็นเหมือนกับคลื่นของอสูรที่ปกคลุมทั้งท้องฟ้าและแผ่นดิน พวกมันวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เหมือนกับคลื่นปีศาจสีดำ มันเป็นภาพที่น่าตกใจเมื่อได้เห็นดราก้อนเลดี้และหานเซินเตรียมตัวจะต่อสู้ด้วยจำนวนศัตรูที่มากขนาดนั้น พวกเขาไม่คิดว่าเพอร์เพิลไฟจะต้านทานศัตรูได้ด้วยตัวคนเดียว หานเซินกำลังไตร่ตรองว่าควรจะใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดเพื่อหนีไปดีไหม เหล่าเงาซีโนเจเนอิกที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามานั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะรับมือได้ หานยี่เฟยยังคงยืนนิ่งโดยที่ไม่รู้สึกร้อนใจอะไร มันเหมือนกับว่าเธอไม่คิดจะต่อสู้ เธอเอาแต่มองดูซีโนเจเนอิกเงาที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างใจเย็น โดยที่ไม่ทำการเคลื่อนไหวใดๆ ทันใดนั้นหานเซินก็รู้สึกได้ถึงออร่าที่น่าสะพรึงกลัว มันเหมือนกับว่าจิตวิญญาณการต่อสู้จากสมัยโบราณกาลมันปกคลุมทั้งท้องฟ้าและผืนแผ่นดินรอบๆตัวของพวกเขา หานเซินหันไปมองเพอร์เพิลไฟที่ตอนนี้กำลังปลดปล่อยลมปราณสีม่วงออกมา ร่างกายทั้งร่างกายของเขาลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีม่วง จิตวิญญาณการต่อสู้ที่เขาปลดปล่อยออกมานั้น เปลี่ยนเป็นวงแหวนสีม่วงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ความมืดดูเหมือนจะถูกปัดเป่าออกไปโดยแสงสีม่วงเหล่านั้น ข้าบอกแล้วว่าตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่ ไม่มีใครทำร้ายนางได้ เสียงของเพอร์เพิลไฟดูเย็นชา ขณะที่ดวงตาของเขาลุกเป็นไฟ ให้ข้าดูสิว่าจิตวิญญาณของขุนพลอันดับหนึ่งของซีเคร็ตจะมีดีสักแค่ไหนกัน ร่างกายของชาโดว์ก็อดลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีดำ มันทำให้เงาในความมืดสร้างซีโนเจเนอิกขึ้นมาเพิ่มอีก ถึงซีโนเจเนอิกจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่สีหน้าของเพอร์เพิลไฟก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในวินาทีต่อมาจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเพอร์เพิลไฟก็ระเบิดออก และเพลิงสีม่วงก็รวมตัวกันกลายเป็นดวงอาทิตย์สีม่วง หลังจากนั้นตัวเขาก็ระเบิดออกมา จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่น่ากลัวนั้นกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆเหมือนกับซูเปอร์โนวาแรงระเบิดนั้นสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ซีโนเจเนอิกเงาที่หลั่งไหลเข้ามาเหมือนกับคลื่นยักษ์นั้นถูกฆ่าตายโดยแสงสว่างความมืดที่ปกคลุมอวกาศถูกเปลี่ยนเป็นสีม่วงที่สว่างไสว เพอร์เพิลไฟเป็นเหมือนกับดาวฤกษ์ที่เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล และดวงดาวเต็มท้องฟ้าก็โคจรรอบตัวของเขาซีโนเจเนอิกที่ปกคลุมทั้งท้องฟ้าและผืนแผ่นดินถูกกวาดล้างไปในคราวเดียวชาโดว์ก็อดส่งเสียงกรีดร้องออกมาขณะที่สลายหายไปในแสงสีม่วงนั้น เพอร์เพิลไฟ ถ้าข้าไม่ได้ถูกจำกัดพลังข้าจะไม่มีทางปล่อยให้เจ้าทำแบบนี้ได้ ชาโดว์ก็อดพูดก่อนที่เสียงของเขาจะหายไป และทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งเพอร์เพิลไฟไม่ได้พูดอะไร เขาแค่หันมามองหานยี่เฟยก่อนที่จะกลับเข้าไปในรถม้าทองแดง หลังจากนั้นมังกรเมฆทั้ง10ก็ลากรถม้าทองแดงหายไปในอวกาศ เพอร์เพิลไฟแข็งแกร่งจริงๆไม่แปลกใจเลยที่ครั้งหนึ่งเขาเคยต่อสู้กับผู้นำซีเคร็ต หานเซินเอ่ยชม หานเซินเคยได้ยินมาว่าเพอร์เพิลไฟนั้นเป็นขุนพลที่แข็งแกร่งที่สุดของซีเคร็ตแต่เขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ ตอนนี้เขาได้เห็นมันกับตาตัวเอง เพอร์เพิลไฟที่เป็นแค่ร่างจิตวิญญาณสามารถใช้พลังของเขาเพื่อเอาชนะเทพสปิริตขั้นแอนิฮิเลชันที่จุติลงมาได้ กลับเข้าไปในห้องปฏิบัติการเถอะ เทพสปิริตคงจะไม่ส่งใครมาอีกสักพักหนึ่ง พวกเราต้องทำให้เจ้าควบคุมพลังของเลือดสีฟ้าให้ได้ หานยี่เฟยมองรถม้าที่หายลับไปในอวกาศก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องปฏิบัติการอย่างไร้ความรู้สึก โอเคครับ ก็ลงได้แค่ตอนเดียวนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับผม เพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมต้องไปฉีดวัคซีนนะครับผมเป็นตัวของซีโนฟาร์มนะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้า ก็เลยแบบต้องรีบนอนตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้มีเวลาตัดอะไรเยอะแยะให้กับทุกคนได้ฟังนะครับ ลูกพี่หานเซินเนี่ยผมอัดไปแค่ตอนเดียวนะครับทุกคนผมก็เลยตัด Godfather หานให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะครับ1ตอนนะครับทุกคนผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะทำชดเชยให้นะครับหรือไม่ก็น่าจะเป็นวันมะรืนนะครับวันมะรืนผมหยุดนะครับทุกคนก็เลยแบบน่าจะทำได้ทั้งวัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมที่ลงได้แค่ตอนเดียวนะครับหรือว่าทุกคนจะเอาเท่าแก่ด้วยเดี๋ยวผมลงเท่าแก่ให้อีก2ตอนก็ได้กันนะทุกคนผมขอตัวงีบก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม โอเค ไป